ครบเครื่องเรื่องแอปเปิลกับน้องหมา แอปเปิลนับเป็นผลไม้แห่งความรู้ และเป็นผลไม้ยอดนิยมสำหรับคนเราอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชม Doggy Insight Channel วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องแอปเปิลกับน้องหมากันค่ะ ไปรับชมกันเลยแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ และที่สำคัญยังอร่อยด้วยนะคะ สำหรับน้องหมาแล้วแอปเปิลสามารถทานได้เช่นเดียวกับคนเราเลยค่ะ แต่ถ้าให้แนะนำนะคะ อยากให้น้องหมาทานเป็นของว่างมากกว่าอาหารมื้อหลักค่ะ เรามาดูคุณประโยชน์ของแอปเปิลกันค่ะ แอปเปิลอุดมไปด้วยวิตามินซี ใยอาหาร และเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดค่ะ และยังมีไฟเบอร์สูง ซึ่งมีบทบาทในการย่อยอาหาร ควบคุมน้ำหนัก และควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ แล้วความเสี่ยงของแอปเปิลต่อน้องหมาล่ะ คำตอบก็ยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะ น้องหมาสามารถกินแอปเปิลได้ทุกสายพันธุ์ แต่ทางเราแนะนำให้หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำให้น้อง พร้อมนำแกนกลางออก ไม่ควรให้น้องกินทั้งลูกนะคะ เพราะจะทำให้น้องสำลักได้ค่ะ หลายคนคงมีคำถามอีกนะคะว่า แล้วเมล็ดของแอปเปิลล่ะ เป็นอันตรายต่อน้องหมาไหม คำตอบก็คือ เมล็ดแอปเปิลเป็นอันตรายกับทั้งคนแล้วก็น้องหมาเลยค่ะ เพราะว่าเมล็ดแอปเปิลนะคะมีไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นสาเหตุทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนได้ค่ะ ตัวอย่างของอาการนะคะ เช่น เหงือกซีด หายใจลำบาก หอบ ช็อก เป็นต้นค่ะ การเผลอกินแอปเปิลโดยไม่ได้ตั้งใจหรือในจำนวนที่น้อยนะคะ จะไม่ทำให้เกิดอันตรายค่ะ แต่ถ้าเกิดกินในปริมาณที่มาก หรือกินในปริมาณที่น้อย และกินเป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เป็นพิษ และก็เป็นอันตรายได้ค่ะ แอปเปิลมันดีสำหรับน้องหมาจริงๆใช่ไหม คำตอบยังคงเหมือนเดิมค่ะ คือใช่ แอปเปิลยังเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่ดีสำหรับน้องหมา และเหมาะกับการทานเป็นอาหารว่าง ไม่ใช่มื้ออาหารหลักนะคะ การกินแอปเปิลทำให้ฟันน้องหมาผุหรือเปล่า หลายคนคงสงสัยนะคะว่าน้ำตาลที่ส่งรสหวานแอปเปิลจะทำให้น้องหมาฟันผุหรือเปล่า คำตอบคือไม่ค่ะ เนื่องจากปริมาณน้ำหวานในแอปเปิลจะช่วยชะล้างน้ำตาลออกจากปาก ทำให้แอปเปิลปลอดภัยต่อฟันน้องหมาค่ะ และเปลือกของแอปเปิลเป็นเสมือนโบนัสอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะทำหน้าที่คล้ายแปรงสีฟันเลยค่ะ
ถ้าคุณคือคนที่รักน้องหมา หรือเป็นเจ้าของที่รักน้องมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ หรืออยากให้เราทำเรื่องไหนเกี่ยวกับน้องหมาเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ